ไกลสุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพราะวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ ปลายขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ ตรงนี้ ฉันขอสัญญา
ฮัลโหล ไปแล้วอย่าไปรับกลับมาเยี่ยมนิคมมั่งนะครับสุดยอดแม่ปุ๊ก หลังจากเกษียณสู่ชีวิตใหม่ ขอให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้ต่อไปนี่ก็จะได้ไปเลี้ยงวัวเตรียมตัวเนาะเออเนาะบาดที่นี่บ่ได้ยากเนาะ สุดยอดเอ้ยมีความสุขหลายๆขอบคุณครับ
สวัสดีครับนายกระปุกครับ เกษียณแล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมนิคมนะครับ ถ้าวัวราคาไม่ดีก็ ล้มมาแบ่งนิคมกินด้วยนะครับ
ครับหัวหน้ากระปุกใน เวลาที่หัวหน้ากระปุกเกษียณขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอให้มีความสุขนะคะ เกษียณไปขอให้ใช้ชีวิตอย่างรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าต่อไปนะจ๊ะ
ค่ะสำหรับงานแม่กระปุกวันเกษียณนี้นะคะ ก็อยากจะกล่าวคำในใจเกี่ยวกับแม่กระปุกก็ได้รู้จักแม่กระปุกมา 5 ปีนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆ ขอให้แม่กระปุกใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจในวัยเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ
ครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม
ขอให้ วัยเกษียณนับต่อวัยพักผ่อนนับต่อแต่นี้นะคะ เป็นช่วงวัยเกษียณที่ มีแต่ความสุขสดใสไม่มีเรื่องกังวลใจค่ะ เกษียณสุขเกษมค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้แม่กระปุกสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
ครับหลังจากนี้ก็แม่กระปุกก็เกษียณแล้วนะครับ ก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ อยู่กับลูกหลานไปตลอดครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะแม่กระปุกนะคะ นี่เลย ถึงแม้จะไม่มีคุณแม่มานั่งตรงนี้แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าคุณแม่แค่ย้ายไปอยู่ที่ห้องครัวนะคะ <laughs> อย่าลืมกลับมาทำกับข้าวให้หนูกินนะคะ คุณแม่
พี่ปุ๊กตอนนี้เข้าสู่เส้นทางที่61แล้วเนาะ ตอนนี้ยังไงไงก็คิดถึงพวกเราเด้อพี่เด้อ ผมพงศักดิ์ก็ยังคิดถึงพี่ตลอดนะพี่นะ คิดถึงครับ สวัสดีครับ
ครับผมดีนะครับ สำหรับแม่กับปุ๊กเนาะเกษียณราชการไปนะครับขอให้ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เฮ็ดงานร่วมกันมาโอ้ครัวนิคมนะครับเซเว่นในนิคมคือสิบ่ได้เปิดดูนะครับแล้วมื้อนี้เนาะต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เฮามีวาสนาได้มาร่วมกันตลอดระยะเวลา11เดือนครับผมขอบคุณครับ
เอา หนึ่งสองสามอย่าลืมคิดถึงพวกเรานะ
จะได้ไม่ลืมเธอ